รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง สวัสดีครับ กับผมไกด์มุกสันดีบุกคำหรือไกด์โอบี้ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวทั้งสาระและสิ่งประสบการณ์ที่อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจในพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกนั่นเองครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับว่าหากเราสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวต่างๆได้ ซึ่งวัฒนธรรมอาจจะแตกต่างไปจากที่เรารู้จักหรือเติบโตมา มันก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะสร้างความประทับใจและความพึงพอใจสูงสุดให้กับเขาได้เป็นอย่างมากครับ ทีนี้ทราบหรือไม่ครับว่ามีงานสำรวจชิ้นหนึ่งจากเว็บไซต์ของ Marketing Oops บอกเอาไว้ว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยเขาสามารถแบ่งออกได้หลายแบบ แต่ในนี้เขาแบ่งออกมาเป็นพฤติกรรมหลาย generation หรือหลายรุ่นอายุคนนะครับ ซึ่งในที่นี้แบ่งออกได้ถึง สี่ รุ่นด้วยกัน และเริ่มตั้งแต่ Generation Z หรือ Z Generation ตรงนี้เป็น Generation ที่เรียกว่าเด็กมากๆ อายุจะอยู่ระหว่าง สิบ ปีถึง ยี่สิบเอ็ด ปี เรียกว่าวัยรุ่นเลยทีเดียว ส่วน Generation ที่สองนะครับก็คือ Generation Y Generation ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นวัยที่จบใหม่ๆ และเริ่มถ้าเข้าทำงานมีเงินเก็บนะครับ อันนี้คือ Y Generation ส่วน Generation ที่สาม ก็คือ X Generation ก็เป็นรุ่นอายุตั้งแต่ประมาณ สามสิบแปด ปีขึ้นไปจนถึงประมาณ ห้าสิบสาม ปี และ รุ่นรุ่นเดอะครับผม Baby Boomer หรือรุ่นที่ เป็นคนที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาไม่นาน ซึ่งกลุ่มนี้ เรียกว่าอีกหน่อยจะเป็นฐานลูกค้าที่ใหญ่มากๆ ทั้งในสเกลของการท่องเที่ยวระดับภูมิภาคและระดับโลกครับผม เพราะว่าโลกของเราตอนนี้นั้นกำลังเข้าสู่ Senior Society แล้วนะครับ และกลุ่มนี้ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มสำคัญที่สำคัญคือมีความพร้อมทางด้านงบประมาณและเวลาเรียกว่าเป็นกลุ่มลูกค้ากระเป๋าหนัก เอาละครับ ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าพฤติกรรมในแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไร รวมถึงจะมีการเจาะลึกเกี่ยวกับ กลุ่มของนักท่องเที่ยวเป็นรายประเทศเด่นๆให้ฟังด้วย และสุดท้ายก็คือบวกกับประสบการณ์ของการรับนักท่องเที่ยวในแต่ละชาติที่มาจากชาติตะวันตกจากการประสบการณ์ทำงานจริงของผมนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนครับที่ Generation Z หรือ กลุ่มคนกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกที่มีอายุ ระหว่าง สิบ ปีถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แน่นอนครับพอดูจากอายุแล้วกลุ่มนี้นั้นเป็นกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นมีพลังเยอะ <laughs> มี มีเวลาแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดของเรื่องงบประมาณเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาเป็นในแนวของกลุ่มเพื่อน หรืออาจจะมาเป็น Family Trip แบบสั้นๆ หากแต่ว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งได้กำลังได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะเมืองไทยนั้นเราจะมีกลุ่มที่เรียกว่า Gap Year ก็คือเด็กนักเรียนนักศึกษาที่เดินทางเข้ามาศึกษาวัฒนธรรมใน ประเทศที่อยู่ไกลออกไปจากบ้านเกิดตัวเองซึ่งประเทศไทยนั้นก็คือหนึ่งในจุดหมายยอดนิยมและกลุ่มนี้มักจะไปตามหัวเมืองท่องเที่ยวจะจะเป็นเช่นอาจจะเป็นหัวเมืองชายทะเลพัทยาภูเก็ตตราดระนองระยองเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้เองนั้นการวิจัยก็บอกเอาไว้ว่าประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนี้มีการใช้เทคโนโลยีการ search หาข้อมูลค้นหาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจากโทรศัพท์มือถือเรียกว่าใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโทรศัพท์มือถือเป็นหลักนะครับเพราะเขาโตมากับเทคโนโลยีนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่เขาต้องการจะไปกันนั้น แน่นอนครับเป็นอาจจะเป็นหัวเมืองชายทะเลแต่อาจจะไม่ใช่เมืองยอดนิยมเพราะเขาต้องการที่จะแสวงหาที่ใหม่ๆที่อาจจะไม่ใช่รู้จัก คนอาจจะยังไม่รู้จักเยอะเพราะฉะนั้นรีสอร์ทที่เกิดขึ้นใหม่เช่นบนเกาะหลีเป๊ะหลายๆที่นั้นมียอดจองเพิ่มมากขึ้นทีเดียวจากลูกค้าในกลุ่มนี้และและในขณะเดียวกันกิจกรรมที่เขาชอบทำ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือกิจกรรมที่เน้นการใช้พลังกิจกรรมที่หวาดเสียว <laughs> มีความท้าทายเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีอัตราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหากแต่ว่าอาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะคาบเกี่ยวกันที่อยากจะเป็นกลุ่มที่ชิลๆสบายๆนอนพักผ่อนรับลมริมทะเลอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วจะเป็นเน้นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมการใช้พลังงานค่อนข้างสูง ต่อมาครับกลุ่มที่สอง ถัดจากกลุ่มเด็กวัยรุ่นต่อไปก็เป็นเรื่องของคนที่เริ่มเข้าสู่วัยทำงานหรือจบใหม่นั่นก็คือ Generation Y นะครับ Generation Y ก็คือกลุ่มคนที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบสอง ปีจนถึง สามสิบแปด ปี กลุ่มนี้แน่นอนครับเป็นกลุ่มที่เริ่มทำงานละ เริ่มมีรายได้มีเงินเก็บ ชาวยุโรปส่วนมากที่เข้ามาเที่ยวในในบ้านเรากลุ่มนี้นั้นจะเน้นสถานที่ท่องเที่ยวที่ คล้ายๆกันก็มีความแปลกใหม่เป็นที่ยอดฮิตแต่ไม่แออัด เพราะฉะนั้น กิจกรรมที่เขาชอบทำก็จะเป็นกิจกรรมตาม ชายหาดเป็นทริปที่ ไปกันแบบครอบครัวเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ผลสำรวจหนึ่งบอกไว้ครับว่า สามในสี่ของนักท่องเที่ยวที่มาจากชาติตะวันตกสามชาติใหญ่ๆนั่นคือเยอรมนีฝรั่งเศสและอังกฤษสามชาตินี้นั้นนิยมที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยในในช่วงที่ ไม่ไม่ได้จำกัดเวลาว่าจะเป็นช่วงฤดูไหนแต่ เน้นเรื่องของ ความสะดวกนะครับและมักจะมากันเป็นแบบครอบครัวหรือเป็นแบบคู่รัก โดยเฉพาะในเมืองต่างๆเช่นภูเก็ตก็จะมีการจองโรงแรม ที่เป็นประเภท boutique hotel เพราะว่ามีความแปลกใหม่ในเรื่องของการตกแต่งสถานที่ต่างๆที่สวยงามและนี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่ทางผู้ประกอบการควรจะสร้างอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ความน่าดึงดูดให้ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เพราะว่าอย่าลืมครับว่าเป็นกลุ่มที่ออกท่องโลกมากที่สุดเรียกได้ว่าเฉลี่ยปีละ สามถึงสี่ ครั้ง ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองนะครับ ต่อไปจาก Generation Z ก็ยกขึ้นมาอีกเป็นระดับที่อายุสูงขึ้นมาอีกคือ Generation X กลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีความรอบคอบ เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ อายุอยู่ระหว่าง สามสิบเก้า ปีไปจนถึงประมาณ ห้าสิบ กว่าปีครับ แต่กลุ่มนี้นั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นครอบครัวมีลูกที่โตระดับหนึ่งแล้วหรือบางทีลูกจบเรียนจบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวของเขาเนี่ย จะเน้นการไปเป็นแบบ Family Trip เป็นแบบครอบครัวและที่สำคัญเขา จะใช้เวลาในการวางแผนการท่องเที่ยวค่อนข้างนานกว่า Generation อื่นโดยหลักการก็คือเขาจะดูพวกเขาจะดูรีวิวต่างๆจากทริปจากเว็บไซต์พูดง่ายๆคือเน้นรีวิวถ้าเกิดรีวิวจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ และมีความเป๊ะในเรื่องของสถานที่คะแนนดีกลุ่มนี้ถึงจะตัดสินใจซื้อครับเพราะว่าเนื่องจากการไปเป็นครอบครัวใหญ่ เขาก็ต้องมีความกังวลในเรื่องของ ความผิดพลาดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทริปเพราะนั้นจึงจะใช้เวลาอย่างมากในการที่จะวางแผนการท่องเที่ยวและก็เดินทางนะครับสรุปแล้วทริปกลุ่มนี้จะใช้เน้นการท่องเที่ยวในเชิงของดูวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ เน้นเน้นของเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเป็นหลักรวมถึงกิจกรรมที่สามารถ รองรับครอบครัวใหญ่ๆได้เป็นต้นและสุดท้าย ในภาพรวมของเรานี่ก็คือกลุ่ม Baby Boomer ครับซึ่งก็มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ขึ้นไปนะครับ ห้าสิบ ปลายๆขึ้นไป ซึ่งกลุ่มนี้นั้นแน่นอนครับโดยพื้นฐานแล้วเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆหลังจากสงครามเสร็จสิ้นคน ก็กลับมาแต่งงานและมีลูกมีหลานมากขึ้นลูกหลานที่เกิดขึ้นมาในท่านนี้แหละครับคือกลุ่ม Baby Boomer เพราะฉะนั้น หลังจากเขาผ่านสภาวะสงครามมาเขาก็จะมีความกระหายที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างรายได้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่มีความขยันมีความอดทนสูง และ ปัจจุบันนี้พวกเขาก็จะมีอายุ อยู่ระหว่างห้าสิบห้าไปจนถึงหกสิบกว่าๆปีเป็นต้นอย่างที่บอกครับว่าเป็นกลุ่มที่ผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวนั้นควรจะโฟกัสเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นกลุ่มที่กระเป๋าหนักมีศักยภาพในการใช้จ่ายสูงกว่ากลุ่มอื่นหากเทียบกับ Generation Z แล้วกลุ่มนี้มีความสามารถในการใช้จ่ายสูงกว่าถึงสี่เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้น หากเราเตรียมสาธารณูปโภคพื้นฐานรวมถึงระบบการรับรอง กลุ่มนักท่องเที่ยวในรุ่น Baby Boomer นี้ไว้ดีๆรับรองได้ครับว่า เราจะสามารถสร้าง สังคมการท่องเที่ยวให้ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญครับ หลักการของกลุ่มนี้ก็คือเขาจะถูก ดึงดูดด้วยเว็บไซต์ ที่มีภาพถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามความละเอียดสูงพูดง่ายๆคือถ้าภาพสวย เป๊ะรีวิวดีนะครับจะดึงดูดกลุ่มนี้ได้มากและเขาจะเน้นการจองทริปที่และที่พักผ่าน เว็บไซต์ ถึงแม้จะเป็นคนที่มีอายุแต่เขาก็ใช้เทคโนโลยีนะครับประมาณถึง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวของกลุ่ม Baby Boomer ในยุคนี้โดยอุปกรณ์หลักที่เขาใช้ไม่ใช่มือถือครับแต่เป็นคอมพิวเตอร์ ครับแต่เป็นคอมพิวเตอร์อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กหรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบรุ่นก่อนๆเลยก็ได้นะครับแต่ แสดงให้เห็นครับว่ากลุ่มนี้นั้นเป็นกลุ่มที่ เขาก็ยังมีความสามารถในการหาข้อมูล ได้จากการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเอาละครับทีนี้นะครับเราก็จะมา ดู เป็นรายประเทศดีกว่าซึ่งในที่นี้นั้นผมอาจจะขอยกตัวอย่างเด่นๆสักสามประเทศนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก โดยมีการสำรวจจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับบอกว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสามประเทศหลักๆเป็นตัวแทนของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกว่าครึ่งหนึ่งของชาวยุโรปนั้นก็คือ สามประเทศได้แก่หนึ่งเยอรมนีสองคือฝรั่งเศสและสามคืออังกฤษ นะครับซึ่งสามประเทศนี้ เข้ามาในเมืองไทยแล้วเขาก็จะมีลักษณะพฤติกรรมการวางแผนในการเดินทางนี่บางทีก็แตกต่างกันไปเดี๋ยวเราลองมาดูเป็นประเทศเลยดีกว่านะครับสำหรับประเทศแรกประเทศเยอรมนีสำหรับ ชาวเยอรมนีนั้นประเทศไทยนั้นถือเป็นสถานที่ที่เขาค่อนข้างให้ความรักและความสนิทใจในการที่จะเข้ามาเที่ยวเรียกได้ว่าเป็นลูกค้ากลุ่มเก่าแก่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ลูกค้าที่เข้ามานี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่มีอายุ ประมาณหกสิบปีขึ้นไปนะครับเรียกว่าเป็นกลุ่ม generation ตั้งแต่ Baby Boomer เมื่อเขาเข้ามาแล้วเชื่อไหมครับว่าการใช้จ่ายของเขาเนี่ย เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเฉลี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเงินเดือนแสนหนึ่ง <laughs> ครับเขาเขาใช้ถึง สามหมื่น ในการที่จะเข้ามาใช้จ่ายในบ้านเรานะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ <laughs> ในการใช้จ่ายค่อนข้างสูง หากแต่ว่าความสนใจของเขานี่เขาก็จะสนใจในเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ ของเรา อาจจะไม่ได้เป็นการท่องเที่ยวแนวหวือหวาเหมือนกับชาติอื่นๆครับแต่หากเราเน้นในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยเขาจะให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆเลยเพราะเยอรมนีนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัยอยากสังเกตจากยานยนต์ของเขาสิครับนั่นแหละครับเขาจะให้เรื่องสำคัญตรงนี้เป็นลำดับสูงนะครับ ถัดจากเยอรมนีแล้วนะครับ กลุ่มที่สองที่เข้ามาเยอะมากๆนั่นก็คือชาวฝรั่งเศสครับเนื่องจากฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่า รักความสนุกสนานนะครับและความสวยงามเป็นเมืองแฟชั่นเพราะฉะนั้นเขาจะมีวันหยุดต่างๆค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะเช่นเทศกาลตูแซงหรือว่าออเซนต์ของฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่คนฝรั่งเศสนั้นเน้นไปเที่ยวทั้งในระยะใกล้คือประเทศในแถบยุโรปด้วยกันหรือในแถบตะวันตก แต่หากเป็นทริปไกลๆเขาก็นิยมที่จะเข้ามาในบ้านเราซึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่ชาวฝรั่งเศสนั้นชอบทำก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ Cooking Class Nature หรือการท่องเที่ยวตามธรรมชาติ Wellness และ Spa ตรงนี้นะครับ Cooking Class Nature Wellness and Spa ตรงนี้แหละครับเป็นจุดหลักๆที่และที่ลืมไม่ได้ก็คือช้อปปิ้งนั่นเองซึ่งเขาจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับโดยกลุ่มอายุที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนั้นก็จะเป็นกลุ่มอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ตรงนี้เองก็เป็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสที่น่าจะติดตามเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้สามารถเอามาปรับปรุงให้สถานประกอบการของเรารวมถึงธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้ ส่วนประเทศที่สาม สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษครับ ชาวอังกฤษนั้น โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆกับชาติยุโรปประเทศอื่นๆจะบอกอย่างนี้ครับว่า หากโดยมองโดยภาพรวมแล้วชาติตะวันตกจะชอบจองทริปแบบค่อนข้างเรียกว่า last minute ครับเขาจะชอบโปรโมชั่นแบบ last minute เพราะว่า โดยรวมแล้วเขาจะเป็นชาติที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีมีมีการ สำรวจดีๆว่าดีลไหนนั้นดีที่สุดสำหรับเขาเพราะฉะนั้นการจองอย่างชาวเยอรมนี จะจองมาประมาณ หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง ในขณะที่ชาวอังกฤษนั้นก็จะใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองในการทำแผนการเดินทางและเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ครับหากแต่ว่ากลุ่มชาวอังกฤษนี้จะมีข้อ ที่เราควรจะเน้นตรงที่เขาจะ ระมัดระวังในเรื่องของ ความปลอดภัย เพราะว่าเขาจะมีความอ่อนไหวในเรื่องของประเด็นทางการเมืองและศาสนา มีผลสำรวจบอกว่าเขาจะไม่ไปในประเทศ ที่เป็นแถบอาหรับหรือมุสลิม เนื่องจากเขาหวั่นไหวต่อเรื่องของเหตุการณ์ก่อการร้าย เช่นเดียวกันหากเขาเข้ามาในบ้านเรา เราก็อาจจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยและเรามีมาตรการ ที่จะ รับรองเขาได้ว่าเป็นทริปที่ smooth แน่นอนนะครับ และนั่นก็คือ สาม ประเทศหลักๆของ ชาติตะวันตกครับ ส่วนประเทศอื่นๆ ก็จะมีพฤติกรรมที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไป อาทิเช่น หากเป็นชาวอิตาลี ประเทศอิตาลีแน่นอนครับที่เป็นหนึ่งในชาติที่อยู่ในยุโรป หากแต่ว่าประเทศเขาเรียกได้ว่าเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะ ถดถอยในช่วงที่ผ่านๆมา และทำให้เขาต้องปากกัดตีนถีบ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความต้องการที่จะ ประหยัดมากที่สุด เรียกได้ว่าเป็น budget concern ของกลุ่มนักท่องเที่ยว หากเราคิดโปรเจกต์หรือโปรแกรมแพ็กเกจที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าประหยัดเงินและค่าใช้จ่ายได้ เขามาแน่นอนครับ แต่มี trick เล็กๆ อันหนึ่งสำหรับชาวอิตาลีนั้น เขาจะเน้นในเรื่องของ การบอกเล่าเรียกว่า word of mouth ปากต่อปาก หากมีเว็บไซต์ที่รีวิวแล้วมีการให้ข้อมูลของนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีที่เป็นชาติเดียวกับเขามารีวิว ว่าสถานที่นั้นดีอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร เขามีแนวโน้มที่จะติดตามมากกว่าสื่อปกติ เพราะว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่านั่นเอง ชาวอังกฤษแน่นอนครับ เป็นชาติที่เรียกได้ว่า เป็นเมืองผู้ดีอังกฤษนะครับหากแต่ว่ามี คำบอกเล่ากันใน หมู่มัคคุเทศก์ครับว่า คนอังกฤษนั้นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งอาจจะเป็น คนที่สุภาพต้องดูดูให้ดีนะครับว่าเขาชมเพราะ เป็นมารยาทจากการบริการของเรา หรือว่าเขาชมจริงๆจากการนำทริป เพราะว่าบางครั้งคำว่า your trip is very good แค่นี้ <laughs> เราต้องเช็คดีๆครับว่า <laughs> เราบริการเขาดีจริงหรือเปล่า เต็มที่จริงหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น จุดพลิกได้เลยครับ เพราะว่าหากเราบริการไม่ดีแล้วเราไปถามเขา แล้วเขาก็ต้องจำใจตอบตามมารยาท <laughs> ว่าทริปของคุณนั้นก็ก็ดีนะ แต่เขาเชื่อไหมครับว่าเขาไปรีวิว ทีหลังได้เยอะเลยครับว่าบริการไม่ดีเวลาไม่ตรงเป็นต้นนะครับ ซึ่งในตัวของฐานะของมัคคุเทศก์ที่รับนักท่องเที่ยวชาตินี้มาเยอะนั้นก็ก็เคยมีโดนบ้างครับ ในในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งบางที มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย สำหรับเราเช่นไม่ ไม่เสิร์ฟน้ำตรงเวลาหรืออะไรอย่างนี้หรือหรือไม่มีน้ำให้แต่จริงๆแล้วก็คือตอนนั้นมันอาจจะหมดเราก็เลยต้องรีบไปจัดหามาซึ่งมันก็ใช้เวลาอาจจะไม่ตรงใจเขาบ้างแต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดตรงนี้เองครับก็เป็นประสบการณ์แน่นอนครับว่ามันไม่มีอะไรถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหากเราทำให้ดีที่สุดแล้วก็แน่นอนครับว่าผลตอบรับ จากจากการกระทำของเรามันก็จะออกมาเองผ่านรีวิวนะครับอันนี้คือ <laughs> ชาวอังกฤษครับผม ชาวเยอรมนีนั้นอย่างที่บอกครับว่าเป็นเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ถือว่ามีคุณภาพและมีความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมจะรักสิ่งแวดล้อมและอยากติดตามวิถีชีวิตที่เป็นวัฒนธรรมจริงๆของท้องถิ่นนั้นๆดังนั้นผมได้มีโอกาสรับนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนหนึ่งเป็น เป็นทริป private เลยครับเขามาเที่ยวลำปางครับซึ่งลำปางเนี่ยถือเป็นเมืองรองนะครับไม่ใช่เมืองหลักแปลว่ามันมีบางอย่างที่ดึงดูดเขาไม่ให้ไปในที่ที่มันไม่ซ้ำ กับในที่ที่มันเป็นที่นิยมเหมือนเมืองอื่นๆเขาก็มาจากบุคลิกครับ ชาวเยอรมันเท่าที่ผมเคยประสบสัมผัสเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง สุภาพ เรียบร้อยพูดน้อยครับบางรายถึงกับขี้อายอย่างรายที่ผม พาไปเนี่ยเขาจะขี้อายมากครับพูดน้อยจนเราต้องหาทาง จับจุดเขาได้ถูกซึ่งตอนที่ผมพาเขาไปผมพาเขาไปเที่ยวแลนด์มาร์คที่เป็น unseen ของลำปางนั่นก็คือวัดเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นเจดีย์นับร้อยองค์ที่อยู่บนยอดเขาหน้าผาสูง เขารู้สึกตกตะลึงและ ถูกใจมากจนเขา พูดพูดเล่าให้ฟังออกมาเกี่ยวกับ ประเทศของเขาที่ภูมิประเทศก็เป็น คล้ายๆภูหน้าผาสูงเยอะเหมือนกัน ก็นี่แสดงว่าเราต้องจับจุดเขาให้ถูกว่าเขาชอบท่องเที่ยวแนวไหนแล้วเราก็จะสามารถ <laughs> ดึงเข้าไปในเรื่องนั้นๆได้และสร้างความประทับใจและความพึงพอใจสูงสุดได้นะครับอันนี้อันนี้เป็นต้น ชาวฝรั่งเศสอย่างที่บอกครับว่าเขาเป็นคนที่รักความสนุกสนานและยิ่งถ้าเราทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาอยู่บ้านหรือมีคนพูดภาษาเดียวกับเขาได้เนี่ย เขาจะยิ่งรู้สึกอุ่นใจอันนี้เป็นความประทับใจส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมเป็นไกด์ภาษาอังกฤษแต่ผมเรียนเอกฝรั่งเศสมาด้วยผมสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้บ้างเล็กน้อยคือยังไม่ลงไหหมด ก็ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมไปรับแขกที่โรงแรมในเชียงใหม่นะครับเพื่อจะไปออกทริปในต่างอำเภอ และผมก็พูด ภาษาฝรั่งเศสแบบงูงูปลาปลา แบบสนทนาเขาเป็นภาษาฝรั่งเศสและคำไหนที่ผมไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้แล้วแต่ว่าเขาด้วยความที่เราจริงใจตรงนี้แหละครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่จับใจเขา เขาก็จะสอนเรากลับเป็นผลดีเราก็ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือภาษากันก็จะสร้างความสนิทสนมกับแขกได้มากยิ่งขึ้น แล้วเชื่อไหมครับว่าในตลอดทริปแน่นอนผมก็อังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้างอังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้าง อันไหนไม่ได้ก็ภาษามือครับ ซึ่งตรงตรงนี้พอกลับมาปุ๊บ จะบอกให้ครับว่าคนฝรั่งเศสเขาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างสตริกในเรื่องการที่จะให้ทิป คือมันไม่ใช่ธรรมเนียมเขา นะครับแต่ถ้าเขาถูกใจขึ้นมา ก็เห็นได้เลยครับว่าจากจากทิปที่หรือค่าสินน้ำใจจากบริการเนี่ยเยอะมากๆครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจับลูกค้ากลุ่มนี้ได้เนี่ยครับลองเดาทางให้ถูกนะครับว่าเขาชอบแนวไหนที่สำคัญคือพยายามทำให้เขารู้สึกว่าเขามาเหมือนอยู่บ้านถึงไม่ใช่บ้านเขาแต่เราก็พยายามศึกษาภาษาเขา ศึกษาวัฒนธรรมเขา แล้วรับรองครับว่าจะสร้างความประทับใจให้เกิดกับเขาได้มากแน่นอนครับผมและนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่ผมทำงานในในฐานะมัคคุเทศก์ ที่รับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวตะวันตกนะครับ ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสมาถ่ายทอดให้ทุกท่านฟังในวันนี้นั้นก็จะเป็นประโยชน์กับท่าน มัคคุเทศก์ว่าที่มัคคุเทศก์มือฉมังทุกคน ครับและสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้พลังแห่งแรงบันดาลใจสถิตอยู่กับตัวท่านไปตลอดทุกเมื่อเชื่อการ กับผม ไกด์โอบี้มุกสันดีบุกคำ สวัสดีครับ